จังหวัดกาญจนบุรีจัดพิธีบำเพ็ญกุศลวันบูรพาจารย์รำลึกฉลองพัดมหาเปรียญประจำปี 2568 ณ วัดเทวสังฆาราม พระอารามหลวง วันที่ 17 มิถุนายน 2568 เวลา 10 นาฬิกา ณ วัดเทวสังฆาราม พระอารามหลวง วัดเหนือ ตำบลบ้านเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี นายอธิสรรค์ อินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานพิธีฝ่ายฆราวาสบำเพ็ญกุศล วันบูรพาจารย์รำลึก ฉลองพัดมหาเปรียญประจำปีพุทธศักราช 2568 โดยมีพระเทพปริยัติโสภณ เจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ดร.เกศทิพย์ ศุภวานิช รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน พระสงฆ์สมณศักดิ์ หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรีเข้าร่วมพิธี ทั้งนี้วันบูรพาจารย์รำลึกเป็นวันที่ระลึกถึงครูอาจารย์ผู้มีพระคุณ โดยเฉพาะครูบาอาจารย์ทางพระพุทธศาสนา หรือผู้มีคุณูปการต่อวงการต่างๆ วันนี้เป็นวันที่พุทธศาสนิกชนและผู้ที่เกี่ยวข้องจะร่วมกันทำบุญตักบาตรฟังพระธรรมเทศนา เพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อครูบาอาจารย์ ที่ได้สั่งสอนอบรมให้ความรู้หลักธรรมที่สำคัญในพระพุทธศาสนา
ยืนได้นะครับ
อิจฉิตัง ปัตถิตัง สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส
กฤตภาส พ่วงงามพันธ์สอบผ่านเปรียญธรรม5ประโยค 4 พระมหากิตติภพสิริธรรมโมไตร 6 พระมหารุ่งโรจน์บุพาจริยโชติให้แก่ผู้สอบผ่าน พิธีในการบำเพ็ญกุศล สวด
พัดพาสู่ม่านอวิชชา มืดมัวในเพียงผู้ประกอบพิธี รากฐานแห่งพระพุทธศาสนาที่มั่นคง จึงหวั่นไหว